สวัสดีครับ วันนี้ 10 สิงหาคมครับ 2566 ครับ อันนี้ขึ้นแกนใบวายครับ ส่งที่ จังหวัดลำพูนครับ หน้าตัดกว้าง 1 เมตรนะครับ หน้าตัด 1 เมตร แล้วก็ ส่งที่จังหวัดลำพูนครับนี่ฮะ เราก็จะมีตัว ตุ๊กตาตัวนี้ แถมให้ฮะสองข้างครับ แล้วก็ จะมีมุเล่ครับ ขนาด 4 นิ้ว 2 ร่องครับ ประกอบเข้าไปเป็นชุดนะครับ แล้วก็ประกอบไปเป็นชุดแล้วก็ นี่ฮะ เตรียมส่งเย็นนี้ครับ ขนส่งทางไปรษณีย์นะครับ สนใจติดต่อได้ครับ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ 0850233116 ครับ ช่างแดงโคราชครับ ช่างแดงโคราช original ครับ สวัสดีครับ